สนับสนุนโดย Epson Projector ยืนยันในคุณภาพด้วยยอดขายอันดับหนึ่งทั่วโลก ยาธาตุน้ำขาวไทยนคร ปวดท้อง ท้องเสีย ขับลม แน่นท้อง ปราศจากแอลกอฮอล์และน้ำตาล
สวัสดีครับผู้ชมครับกลับมาพบกับรายการ Money Go Round กับผมวีระ ธีรภัทรพร้อมด้วยทีมงาน NOW26 วันนี้วันศุกร์ ก็เป็นที่เข้าใจกันว่า จะเป็น Special Money Go Round นำคำถามแล้วก็ความเห็นที่คุณผู้ชมส่งมาทางไลน์เนี่ยนะครับเอามาตอบกันก็คัดมาประมาณสัก 10-20 คำถามก็จะได้หลากหลายบางเรื่องผมไม่ได้คุยในรายการ คุณผู้ชมอยากถามก็จะได้ตอบไปด้วยนะครับ ส่วนก่อนจะไปถึงช่วงที่2กับช่วงที่3ซึ่งเป็น Special Money Go Round เนี่ยในระหว่างที่คุณผู้ชมชมรายการอยู่ไม่ได้ห้ามนะครับที่จะช่วยกันทำมาหากินส่งไลน์มาได้นะครับ แต่ว่าไม่ต้องตำหนิผมนะ เอาแต่ชม นะหรือไม่ชมไม่ตำหนิก็ดีไม่ต้องเอาเรื่องผมอะนะแต่งตัวไม่ดีเสื้อผ้าไม่เรียบร้อยพวกนี้ไม่เอาเอาเป็นคำถามความเห็นเรื่องที่จะถามไปแล้วกัน นะก็ส่งมากันแล้วกันแล้วเดี๋ยวถ้าวันนี้เอามาตอบไม่ได้ก็เอารวบรวมไปตอบอาทิตย์หน้า ส่วนเรื่องของข่าว ปีนี้เราไม่มีความหวังเรื่องส่งออก จะเท่าคือจะไม่ขยายตัวคือโต 0% หรือจะติดลบ 1 2 3 อะไรก็สุดแท้แต่อันนี้เราพูดถึงปีหน้า ขณะนี้ทางกระทรวงพาณิชย์เองตั้งเป้าปีหน้าเนี่ยจะขยาย เพิ่มให้ได้ 3% นะคาดการณ์คือทำเป้าหมายของกระทรวงเขาอะแล้วก็จะมีพัฒนากลยุทธ์อะไรเยอะแยะตะแปะ ก็มันจะมาจากการฟื้นตัวของเศรษฐกิจโลกส่วนหนึ่ง แล้วก็ตั้งเป้าตลาดไหนเราจะขยายเนี่ยอย่างที่เห็นเนี่ยตลาดญี่ปุ่นขอ 1% ฮ่องกง 2% เขมรลาวพม่าเวียดนาม 4.6 อาเซียน 2.5 จีน 3% อะไรพวกนี้เราก็พยายามรักษาส่วนแบ่งตลาดเอาไว้ จะได้ไม่ได้ก็ต้องดูกันแต่ว่าปีนี้ไม่ได้แล้วล่ะเนี่ยเป้าหมายตลาดหลักก็เนี่ยพยายามจะปรับว่าให้มันขยายตัวไปให้ได้นะครับส่วนเรื่องของราคาน้ำมัน ที่มันถูกลงมาประมาณปีเศษๆเนี่ยพฤติกรรมของผู้บริโภคเนี่ยน่าสนใจ อันดับแรกเลย น้ำมันเบนซิน น้ำมันเบนซินนี่ ใช้เพิ่มนะ7 เดือนแรกของปีนี้ 10% ดูตัวท้ายนั่นนะครับเป็น ใช้วันละ28 ล้านลิตรกลุ่มเบนซินนะก็หลักๆก็จะเป็นแก๊สโซฮอล์95กับแก๊สโซฮอล์991นะแต่ E85 เนี่ยไม่ค่อยใช้แล้วเพราะเดี๋ยวนี้มันคนไม่อยากจะไปเติมแล้วราคาไม่ต่างกันมาก กลุ่มดีเซลก็เพิ่มขึ้น นะกลุ่มดีเซลนี่ก็เพิ่มขึ้น ประมาณ 4% นะใช้วันๆละประมาณสักเกือบ62 ล้านลิตรแต่ที่น่าสนใจเห็นไหม LPG เนี่ยลดลง 12% NGV ก็ลดลงประมาณ 10% คือขณะนี้ถ้าเอาไปเติมรถเนี่ยนะทั้ง LPG ทั้ง NGV เนี่ย ก็ สู้ไอ้พวก ราคามันไม่ได้ถูกอย่างเมื่อก่อนละเพราะว่า LPG มันไม่ได้ลดลงนะลดลงนิดเดียวแต่น้ำมันมันลงเยอะงั้นคนที่ไปปรับเครื่องยนต์เปลี่ยนเครื่องยนต์ก็ต้องว่ากันนะนี่การลดลงของ LPG นะลดลงทั้งภาคครัวเรือนทั้งขนส่งลดเยอะนะภาคปิโตรเคมีก็ลดลงตามไปด้วยส่วนภาคอุตสาหกรรมยังปรับขึ้นเล็กน้อยนะครับก็ถือว่าเป็นการพลิกผันของราคาด้วย ส่วนเรื่องของคนไทยนี่มีดัชนีใหม่ ดัชนีความเครียด <laughs> ดัชนีความเครียดนะอันนี้เป็นของมหาวิทยาลัยอัสสัมชัญเขาไปทำเขาบอกว่าเนี่ยถ้าเอาตัวเลขเต็ม5เนี่ย ดัชนีความเครียดของคนกทมเนี่ย 2.28 เครียดจากเรื่องอะไร เศรษฐกิจการเงินนะเศรษฐกิจการเงินเนี่ยของแพงหนี้สินรายรับไม่พอรายจ่ายค่าครองชีพสูงสุดค่าครองชีพสูง แล้วก็เรื่องงานนี่อะไรทั้งเครียดนะทั้งการทำงานทั้งเรียนนะแล้วก็ไปเทียบเคียงกับคนต่างจังหวัดคนต่างจังหวัดเนี่ยเฉลี่ย เครียดต่ำกว่าคนกรุงเทพนะแต่เป็นเรื่องเรียนเรื่องการทำงานนะเรื่องเศรษฐกิจการเงินเนี่ยอาจจะไม่มากเท่าไหร่นะส่วนใหญ่อันนี้ก็ไปถามว่าถ้าเครียดแล้วทำยังไงนะส่วนใหญ่ก็ถ้าเป็นเรื่องสตุ้งสตังนะก็ประหยัดลดค่าใช้จ่ายการประหยัดมากๆมันทำให้เครียดนะคนเรามีความสุขในการกินใช้นี่ใช่ไหมไปจำกัดจำเขี่ยมากๆก็มีความเครียดเหมือนกัน นี่เป็นเรื่องที่นายกต้องทำเลยนะคุณ ไม่น่าเชื่อนะครับ คือวันนี้มีรัฐมนตรีเศรษฐกิจของญี่ปุ่นเขามาเจอนายก แล้วก็หลังจากนั้นเขาก็พูดคุยเลยนายกเขาก็เล่าให้ฟังว่าเนี่ย ตอนที่เขาเจอกับอาเบะเนี่ย ต้องไปขออาเบะให้นำเข้าขอเพิ่มโควต้านำเข้าหมูจากประเทศไทยไปที่ญี่ปุ่น นายกผมต้องเป็นคนไปขายเนื้องัวโทษเนื้อหมูแล้วเดี๋ยวนี้นะต้องทำกันขนาดนี้แล้วที่จริงก็น่าสงสารแกนะแกบอกเนี่ยก็ไปคุยกับนายกอาเบะเนี่ยนะก็ขอให้เพิ่มโควต้านะนำเข้าเนื้อหมูจากไทยแต่แน่นอนอันนี้เป็นเรื่องปลีกย่อยประเด็นสำคัญก็คือว่ากระชับความมั่นใจในเรื่องการลงทุนระหว่างไทยกับญี่ปุ่นซึ่งเป็นเรื่องที่ ท่านนายกก็ขอบคุณก็ว่าเนี่ยญี่ปุ่นยังเห็นว่าเราเนี่ยเป็นฐานการลงทุนทางด้านผลิตประกอบรถยนต์นะอันนี้ซึ่งเป็นเรื่องที่ญี่ปุ่นทำต่อเนื่องมายาวนานแล้วทั้งมีคลัสเตอร์มีชิ้นส่วนชิ้นเสริญเข้ามาโรงงานผลิตชิ้นส่วนร่วมทุนทำเป็นกลุ่มใหญ่นะคงจะอยู่กับเราผูกเป็นโตกันอีกนานน่ะ ส่วนเมื่อวานนี้ เขาประชุมตอนกลางคืนเรารู้ผลตอนเช้า ธนาคารกลางยุโรปตกลงคงอัตราดอกเบี้ยนโยบายตามเดิมไม่มีการเปลี่ยนแปลง นะ แล้วก็คาดหมายเศรษฐกิจของเขาว่าปีหน้าจะกระเตื้องขึ้นปีนี้ขยายตัว 1.7 ประมาณเนี้ยแถวๆเนี้ยนะ จีดีพี ขยายตัวก้อมแก้มก้อมแก้มแถวๆนี้นอกจากนี้นอกจากไม่ขึ้นดอกเบี้ยโทษนอกจากไม่ปรับลดดอกเบี้ยก็ยังยืนยันเรื่องการเข้าไปซื้อเงินในตลาดด้วยการให้ที่ธนาคารกลางเนี่ยปล่อยเงินเข้าสู่ตลาดเนี่ย เดือนละถ้าผมจำไม่ผิดรู้สึกจะ เดือนละ80,000 ล้านยูโรอันนี้ก็จะทำไปเรื่อยๆนะจะทำไปเรื่อยๆจะทำไปเรื่อยๆจนถึงเดือนมีนาถ้ายังไม่พอยังไม่เรียบร้อยเศรษฐกิจยังไปต่อยากเนี่ย ก็จะทำต่อแต่ตอนนี้ไม่ได้ขยายเวลาแล้วก็ไม่ได้เพิ่มเงินซึ่งไอ้นโยบายดอกเบี้ยติดลบเอ่ยนโยบาย ผ่อนปรน อัดฉีดเงินเข้าระบบเนี่ยก็เป็นเรื่องที่ธนาคารกลางทั้งสหรัฐทั้งอังกฤษทั้งสหภาพยุโรปโทษทั้งยูโรโซนทั้งญี่ปุ่นก็ทำกันเป็นแถวแหละแต่ทำแล้วก็อย่างที่ท่านเห็นนะ มันไม่ได้ทำให้เศรษฐกิจนี่มันไปต่อปรูดปาดนะแสดงว่าอะไร นโยบายการเงินเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเรื่องดอกเบี้ยไม่ว่าจะเป็นเรื่องปริมาณเงินไม่ว่าจะเป็นเรื่องอัตราแลกเปลี่ยนเนี่ย มันก็มีข้อจำกัดของมัน คือใช้ได้แค่นี้ มากไปกว่านี้ไม่เกิดผลมันก็ต้องไปดูตัวอื่นเรื่องนโยบายการคลังซึ่ง ทางธนาคารกลางยุโรปทางประธานธนาคารกลางเขาก็บอกเฮ้ยรัฐบาลแต่ละประเทศคุณต้องดูช่วยด้านนี้ด้วยคุณต้องปั๊มเศรษฐกิจทางด้านการโครงการคลังอะไรประกอบกันด้วยมันจะได้ไปได้ทั้งหมดนะ แต่ก็อย่างที่บอกอะว่าเศรษฐกิจที่มันซึมกระทือทั้งโลกเนี่ยไม่ใช่ว่าอยู่ดีจะปลุกปุ๊บปุ๊บปุ๊บมันคงไม่ได้ละนะอ้าว เอาข่าวแค่นี้ก็แล้วกัน วันนี้หุ้นยังตกต่อนะแต่ว่าก็ตกนิดหน่อยแต่ว่าหลุด 1,450 ละเดี๋ยวค่อยมาคุยในช่วงท้ายรายการด้วยหลังจากที่เข้าสู่ช่วง Special Money Go Round ในช่วงที่2กับช่วงที่3ของรายการ แต่ว่าตอนนี้พักสักครู่ครับ เข้าช่วงที่2ของ Money Go Round สำหรับวันศุกร์ เป็น Special Money Go Round นะ เอาคำถามแล้วก็ความเห็นที่คุณผู้ชมส่งมาทางไลน์นี่แหละ เอามาจัดเรียบเรียงเป็นหมวดหมู่นะเลือกคำถามที่น่าสนใจเผื่อคนอื่นจะได้ประโยชน์เนี่ยเอามาตอบกันแต่ไม่ใช่ทั้งหมดที่ท่านส่งมานะ อ้าวเดี๋ยวนี้ง่ายเมื่อก่อนต้องส่ง SMS ใช่ไหมเดี๋ยวนี้ส่งไลน์แล้วในระหว่างที่ชมก็ส่งไลน์ได้นะ เอามาจากไหนไม่รู้แหละนะ บอกว่าจัดรายการดีมาก พูดตรงจุดตรงใจไม่อ้อมค้อมเข้าใจง่ายนะไม่ใช่เข้าใจจ่ายนะผมจะไปเข้าใจอะไรให้ใครเรา เข้าใจง่ายงองูใช่ไหมนะใช่งองูเข้าใจก็โอเคนะอันนี้รู้อยู่แล้วไม่ต้องชมหรอกนะชมอย่างนี้บ่อยๆเขินนะ จะทำรถไฟฟ้าสายสีทองอีกหรือ สายสีม่วงยังเจ๊งไม่พอ อาจารย์ช่วยถามรัฐบาลทีแม่คุณมองโลกแง่ร้ายจังเอาสายสีทองเนี่ยมันยังไม่ได้ไปไหนโอ้ย2 กิโลกว่าๆเองนะจากสถานีกรุงธนบุรีเนี่ยไปทางถนนในของสารเจริญนครแล้วก็ไปเข้าตรงโรงพยาบาลตากสินแล้วมาจบที่วงเวียนเล็กอ่ะ อันนี้คงยังไม่ได้สร้างง่ายๆหรอกแล้วก็ไม่ได้เจ๊งๆแหละแต่ไอ้ของสายสีม่วงเนี่ยเรารู้ว่า มันคนมาใช้น้อยนะตอนนี้มีคนมาใช้ประมาณสัก 22,000 คน ถือว่าน้อยตอนนี้ก็ไม่ได้ขาดทุนอะไรมากครับเท่าที่ผมทราบมาเนี่ย ขาดทุนวันละแค่3 ล้านเท่านั้นเอง ค่าใช้จ่ายในการเดินรถวันละ3 ล้าน 6เก็บค่าโดยสารได้ประมาณ600,000ตอนนี้ขาดทุนวันละ3 ล้าน สะสมขาดทุนไปเรื่อยๆจนกว่าจะมีคนมานั่งเยอะๆ ถึงจะลดราคาก็ไม่ได้หมายความว่าทำให้คนมาขึ้นกันปูดปาดนะแต่ท่านต้องเข้าใจว่าไอ้พวกสิ่งสาธารณูปโภคสาธารณูปการเนี่ย มันต้องใช้เวลาพฤติกรรมการเดินทางเขาเปลี่ยนมันถึงจะกลับมาใช้ใจเย็นนะ มีกับดีกับไม่มีนะ แล้วก็เดี๋ยวรอให้มันนู่นน่ะสายสีแดงสายสีแดงอ่อนแดงเข้มเขียวอ่อนเขียวเข้มนะสีม่วงสีแสดสีอะไรเนี่ยมันชมพูเหลืองแหลงอะไรเนี่ยมันขึ้นมาพร้อมๆกันนะปี65เนี่ยขี้ค้านนะ วิ่งกันอุตลุดเลยผมอาจจะเลิกใช้รถยนต์ด้วยซ้ำไปนะถ้ามันสะดวกเนี่ยผมก็นั่งรถไฟฟ้ามาทำงานใช่ไหมสบาย รัฐบาลจะยุบอบต.แล้วยกฐานะให้เป็นเทศบาลจะทำให้ประหยัดงบประมาณขึ้นไหมครับ ผมว่าต้องแยกให้ถูกนะ คือถ้ายุบอบต.แล้วไม่มีอะไรเลยเนี่ยหมายความว่าอบต.เนี่ยสูญพันธุ์เนี่ยไม่ใช่ เท่าที่ผมเข้าใจเนี่ยเขาจะเปลี่ยนเป็นองค์กรปกครองท้องถิ่นปัจจุบันมันมีอะไรล่ะ มีอบต.ใช่ไหมองค์การบริหารส่วนตำบลมีอะไรเทศบาล แล้วก็มีองค์การบริหารส่วนจังหวัด ปัจจุบันเนี้ยเมื่อก่อนยังมีสุขาภิบาลอีกนะเดี๋ยวนี้เขาเลิกไปเปลี่ยนมาเป็นอบต.คราวนี้เนี่ยเขาก็จะเลิกอบต.หรือยกฐานะอบต.เป็นเทศบาล ซึ่งก็จะเป็นเทศบาลตำบลเทศบาลเมืองเทศบาลนครแล้วแต่จำนวน นะในเรื่องของงบประมาณมันก็คงเหมือนเดิมอ่ะนะมันไม่ได้เปลี่ยนอะไรนี่ก็คนก็อยู่ตรงนั้นแต่ว่าจัดหน่วยการปกครองให้มันเรียบร้อยอย่าไปมองโลกแง่ร้ายเขากำลังจะยกร่างกฎหมายอะไรแต่แน่นอนนะอาจจะกระทบกับผู้คนจำนวนหนึ่งตอนนี้ก็ไม่มีเลือกตั้งอยู่แล้วอ่ะใช่ไหมใครยุบเขาก็แต่งตั้งคนไม่มีเลือกตั้งเพราะฉะนั้นไม่ได้มีผลอะไรหรอกเอาไว้นั่น รีสอร์ทที่รัฐยึดคืนพื้นที่แล้วทำลายสิ่งปลูกสร้างถ้าไม่ทำลายทิ้งจะสามารถยึดเป็นของรัฐเลยได้ไหม คือโอ้โหนี่มันต้องตอบงี้ เขาไม่ได้ไปยึดรีสอร์ทนะ คือที่เนี่ยมันเป็นที่ที่เขาไปบุกรุก แล้วก็ไปสร้างรีสอร์ทบนที่บุกรุกนั่นประมาณหนึ่งอีกอันหนึ่งคือที่ที่เป็นสปก.เขาให้ทำมาค้าขายทางเกษตรเขาไม่ได้ให้ไปทำอย่างนี้ ไม่ได้ให้ไปทำเป็นรีสอร์ทรับมาเก็บงเก็บไม่ได้ทำอย่างนี้ คราวนี้ถ้าเกิดมันใช้ผิดประเภท เขาก็ต้องรื้อดิสั่งให้รื้อแล้วไม่รื้อเนี่ยเขาก็ใช้กฎหมายมีคำพิพากษาแล้วก็รื้อไปนะคราวนี้จะไปยึดทั้งอันแล้วมาทำอะไรล่ะนะเขาไม่อยากให้มีรีสอร์ทอ่ะ เพราะว่ามันผิดประเภทนะไม่ใช่ว่าไปรื้อชาวบ้านเขาชาวบ้านเขาก็ไม่อยากรื้อรัฐบาลก็ไม่อยากรื้อหรอกนะเพราะสร้างลงไปแล้วแต่ว่ามันผิดก็ต้องรื้อ การที่สายการบิน low cost แข่งขันกันสูง จะมีผลต่อรถไฟความเร็วสูงที่รัฐกำลังเร่งพัฒนาหรือไม่ คุณครับ คุณครับ ขณะนี้ยังไม่มีรถไฟความเร็วสูงแม้แต่สายเดียวเลยนะครับ ไม่รู้ว่าผมตายแล้วจะได้ดังหรือเปล่ายังไม่รู้เลยครับ ต้องบอกขั้นก่อนที่ว่าจะทำกรุงเทพเชียงใหม่กรุงเทพหนองคายกรุงเทพอะไรยังไม่มีสักสายเลยไประยองไปหัวหินไปโคราชเลยยังไม่มีเลย นะถ้าเกิดไประยองไม่ได้แข่งกับเครื่องบินหรอกที่มันจะแข่งจริงๆคือสายที่ไปสายเหนือ ขณะนี้ low cost เนี่ยทำให้รถทัวร์เนี่ย กระทบ แต่รถไฟเนี่ยไม่กระทบเลยชึงชังชึงชังอย่างนี้เนี่ยไม่กระทบหรอกความเร็วสูงยังไม่เกิดไม่ต้องไปห่วงหรอกนะครับ อยากให้อาจารย์วิเคราะห์ความสัมพันธ์จีนสหรัฐนับจากประชุม G20 ก็ไม่เห็นมีอะไรนี่ใช่ไหม นายกเขาก็นายกอะไรไปประธานาธิบดีเจอจีนเจอกับประธานาธิบดีโอบามาก็ไม่มีอะไรคือจีนกับญี่ปุ่นไอ้โทษจีนกับสหรัฐเนี่ยถ้ามันจะมีจุดขัดข้องกันจริงๆเนี่ยมันไม่เกี่ยวกับญี่ปุ่นไอ้มันไม่เกี่ยวกับอะไรล่ะ มันไม่เกี่ยวกับเรื่องความสัมพันธ์พวกนี้หรอกขณะนี้มันเป็นเรื่องคืออย่างทะเลจีนใต้เงี้ยมันเป็นความขัดแย้งระหว่างจีนกับเกาหลีจีนกับฟิลิปปินส์จีนกับญี่ปุ่นเนี่ยแต่สหรัฐเนี่ยเขาเป็นลูกพี่ใหญ่ ถ้าจะขัดแย้งก็ขัดแย้งกับเรื่องไอ้นี่ทะเลจีนใต้เรื่องไอ้นี่พวกนี้แหละนะ แต่ว่าเรื่องอื่นคงไม่มีอะไรหรอกนะครับ สุดท้ายยูโรเค้กมีโอกาส จะปรับลดราคาลงหรือเปล่าเฮ้ยไอ้เนี่ยเหรอ เนี่ยนะ เฮ้ยผมว่าเขาก็ขายไม่แพงอยู่แล้วนะคุณ คุณจะให้เขาลดราคาเหรอ ไปเอามาจากไหนฮะ ชิ้นละเท่าไหร่อ่ะผมว่าไม่แพงนะที่คนก็กินกันน่ะ เฮ้ย ถ้าเขาไม่แพงจะไปลดราคามันจะไหวหรือนะ ไม่เกี่ยวกับผมนะไม่ใช่ว่ามาตั้งในนี้แล้วผมต้องไปรับผิดชอบเรื่องราคาก็ด้วยนะไม่ใช่นะอ้าว ช่วงหน้าว่ากันต่อนะยังมีคำถามค้างอยู่อีกเคลียร์กันไส้หมดอาทิตย์นี้ พักสักครู่ครับ เข้าช่วงสุดท้ายของ Money Go Round ซึ่งเป็น Special Money Go Round ยังมีคำถามที่จะต้องตอบ นี่บอกปัญหารถติดในกรุงเทพจะมีทางแก้ไขได้หรือไม่ครับไม่มีครับ สร้างรถไฟให้เสร็จอีก5สาย10สายก็ยังติดครับแม้แต่ในเมืองใหญ่ที่ว่ามีรถไฟเยอะๆนะอย่างนิวยอร์กอย่างเซี่ยงไฮ้รถก็ยังติดครับ ไม่ใช่ว่าสร้างรถไฟฟ้ามาแล้วหายติดนี่รถไฟฟ้าก็ไม่มีนะ อยากถามว่ามีที่ดินอยู่กาญจนบุรีตอนแรกเป็นใบพบท5ต่อมาเปลี่ยนเป็นโฉนดเอ๊ะคุณเปลี่ยนเป็นโฉนดได้ไงใบพบท5ยังงงอยู่นะ แต่มีการสลักหลังโฉนดห้ามโอนภายใน10ปีแต่ผ่านมาแล้ว6ปีเหลือ4ปีนำไปเข้าธนาคารได้หรือไม่คะไม่น่ามีปัญหานะครับถ้าธนาคารรับเป็นหลักทรัพย์ค้ำประกันในการจะกู้เงินก็เอาเข้าได้นะ ฝนก็ตกเยอะแต่ทำไมน้ำในเขื่อนไม่มีคะมันตกใต้เขื่อนนะครับ ถ้ามันตกเหนือเขื่อนเหนืออ่างเก็บน้ำก็น้ำไหลเข้า ขณะนี้เขื่อนที่มีน้ำน้อยนี่คือเขื่อนภูมิพล ฝนตกทางส่วนนั้นน่ะน้อยแต่เขื่อนสิริกิติ์เขื่อนป่าสักเขื่อนแควน้อยอะไรพวกนี้น้ำอยู่ในเกณฑ์พอโอเคมีเขื่อนภูมิพลนะที่น้ำน้อย แล้วส่วนหนึ่งก็ต้องเข้าใจว่าจากข้างบนลงมาจนถึงจะมาลงที่อ่างในเขื่อนภูมิพลที่เห็นเนี่ย ก็ต้องบอกว่ามันมีการใช้น้ำด้วยมีโรงงานอุตสาหกรรมบ้านลงบ้านเรือนด้วยนะแต่ถ้าเกิดมันลงมาเยอะๆเดี๋ยวมันก็น้ำเข้าเขื่อนเยอะๆเองล่ะ นี่เขาคล้ายๆกับว่าเห็นคนตกแตกตื่นเรื่องหุ้น ตื่นตระหนกตกใจไม่รู้ผีปอบไทยผีกระสือไทยจะยกเหตุผลอะไรมาขายอีก ไม่มีผีมีเผลออะไรล่ะครับ เรื่องตลาดหุ้นเนี่ยมันจะขึ้นมันจะลงเดี๋ยวนี้ดีกว่าเมื่อก่อนเยอะนะตกเขาก็ไม่ว่าอะไรเขาก็ยอมรับผลขาดทุนกำไรเขาก็ไม่โวยวายอะไรคือปล่อยเขาไปเถอะอย่าไปวิจารณ์เลยเขากำไรขาดทุนเรื่องเงินลงทุนของเขา นะครับ รบกวนช่วยอธิบายกรณีคุณสนธิก็ไม่มีอะไรซับซ้อนนี่ คือคุณสนธิเป็นกรรมการบริษัท แล้วก็ไป อะไรล่ะทำหนังสือ ค้ำประกันบริษัทอีกบริษัทหนึ่ง เพื่อขอกู้เงินจากธนาคารกรุงไทย แต่ว่ามันไม่มีการประชุมจริงก็พูดว่าทำหลักฐานเท็จในการค้ำประกันเงินกู้ พอเขาไปตรวจสอบก็มีการร้องทุกข์กล่าวโทษ ในทางสำนักงานคณะกรรมการกำกับหลักทรัพย์แล้วก็ทางอัยการก็เป็นคดีความกันมาตั้งหลายปีกว่าจะตัดสินนะครับก็ตัดสินจริงๆอ่ะมันทำหลายกระทง เบ็ดเสร็จก็คือติดคุก20 ปี เป็นแม่ค้ารายได้ไม่แน่นอนอยากซื้อกองทุนรวมเพื่อการเลี้ยงชีพ ผมว่าไม่ต้องไปลงทุนอะไรอย่างนั้นแล้วครับ ไม่ต้องหรอกครับเป็นแม่ค้ารายได้ไม่แน่นอนนี่ก็เอาให้แน่นอนก่อนดีกว่าแล้วค่อยมาคุยกันเรื่องลงทุน โอ้อันนี้ต้องบอกเขาว่าอยากให้ผมให้คำปรึกษาเรื่องการลงทุนในหุ้น ถ้านิดๆหน่อยๆได้ แต่ถ้าเกิดเอาเป็นเรื่องเป็นราวนะ จริงๆจังๆเนี่ยมีข้อจำกัด เพราะจะต้องมีใบอนุญาตจากกลต.นะไม่ใช่เรื่องเล็กๆนะแต่คุยเป็นความเป็นคอมเมนต์นะได้แต่ถ้าเกิดจะมาแนะนำเรื่องการลงทุนกลางกระดาษคุยกันเลยอย่างนี้ ผมขี้เกียจติดคุก ดัชนีราคาหุ้นตลาดหลักทรัพย์ปิดตลาดวันนี้ลงต่อนะครับเมื่อวานลง30วันนี้ลงอีก10สิริรวมตอนนี้หลุด 1,450 สมบูรณ์แบบแล้ว 64,000 ล้านซื้อขายดูซิว่าใครขายสุทธิ อ้าววันนี้ ถ่วงน้ำหนักกันไม่ว่าไม่มีใครขายคนเดียวจับคู่กันนะกองทุนรวมกับนักลงทุนต่างประเทศอะไรเงี้ยนะส่วนหุ้นที่ซื้อขายมาก ก็หนักไปทางหุ้นใหญ่ราคาลงอ่ะปตท. CPO อินโดเวนเจอร์อินโดรามาเวนเจอร์การบินไทยรวมทั้งปูนซีเมนต์ไทยนี่เป็นตัวเดียวใน5ตัวที่ราคาเพิ่มขึ้นนะตัวที่เหลือก็ลดลงหมด เอา สุดสัปดาห์ใครจะไปขึ้นช้างลงม้าหาที่เที่ยวหาที่กินก็ตามสะดวก กระจายรายได้ นะขับรถไปแจกเงินซื้อของต่างจังหวัดดีที่สุดจะช่วยเศรษฐกิจไทยอีกทางหนึ่งแต่ว่าวันนี้ Money Go Round ผมวีระ ธีรภัทรแล้วก็ทีมงาน NOW26 ลาคุณผู้ชมไปด้วยเวลาเท่านี้วันจันทร์กลับมาเจอกันสวัสดีครับ